ปทุมธานีบอกว่าไอ้นัทแยกไข่เน่า บอกว่าอำเภอบางนาจังหวัดพิจิตรภายแรงแรงดีที่เราไปเมื่อไปเจอแล้วเทพประธานพรวัดหอมแก่นวัดสิทธิ์หลวงพ่อเพ็งก็ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างมาเลยเฮโรจะมาพ่อแม่ให้มาสบายใจกันจะมีกันบอกว่าทำอย่างนี้ถ้าเป็นรถจะบุญตลบคนตลาดถ้าเป็นเรือต้องน้ำกันจนกระจายแตกเป็นฟองไฟฟัดล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสาวโตชิบ้าบอกว่าเอาละเว้ยนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตบอกว่าไอ้นัทไอ้นัทกระแทกละเว้
เอาละโว้ยคู่นี้ไม่ดูไม่ได้เลยพี่ไปสารยาวไปหน่อยต่างคนต่างไปเดี๋ยวก็ไม่ทันกันแล้วดูจะด็อกเตอร์ประยุทธ์ด็อกเตอร์ประยุทธ์กับพันโทเจ้าอดในนามเจ้าสาวโตชัวสาวโตชัวไล่ลุยไล่ลุยไล่ลุยดูชัวไม่ยอมไม่ยอมไม่เอาในนามเทพประธานพรเทพประธานพรนครปฐมไล่กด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 แล้วเว้ย
ย
ก่อได้แซงได้ก่อได้แซงได้สาวโตชิบาจะหนีพ้นพ้นเรือเทพประธานพรกับเทพประธานแล้วเทพประธานจากนครปฐมอีกสาวโตชิบากอดคอกอดคอจะแซงจะแซงจะแซง
เอาละไว้ดูที่ว่าสาวโตชิบาจะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตไปตอนนี้จังจดจัดจดจัด
เอาละเว้ยเฮโลตะมาเทพประธานบอลโตจิบ้าประธานโตจิบ้าประธาน
เทพ เทพโตชิบา
ประธาน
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 โตชิบาโตชิบา
ประธานประธาน
เข้า
เข้าเส้นชัย
เฮ้ย ชัย
เรียบร้อย
โอ้ สุดยอดแล้วนะฮะดูยากจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้นะครับสูสีสูสีกันมากๆเลยทีเดียว
เอา
เดี๋ยวต้องรอ รอคณะกรรมการตัดสิน
ทำไมล่ะจ๊ะ
เห็นไหมพี่น้องทั้งหลาย สาวโตชิบา
จ๋า
กับประธานอย่างไร
จ้ะ
ต่างคนต่างพายดูดี
สี
จริงๆเลย
ต่างคนต่างซัด
แม่
โถฟัดกันใหญ่
โอ้โหเต็มแม่น้ำหมด
ไม่รู้ว่าใคร เป็นใคร แล้วนั้น
พูดซะเห็นภาพ
หูอื้อตาลาย
พายดีทั้งคู่
เหรอ
สะใจจริงฉัน
เหรอ
ไม่รู้ว่าเรือนั้นละใครหนี ต่างคนต่างพาย ใช้ได้จริงนะ ขอบอกให้จะท่านจา เรือพายดี เห็นไหมนายนา ต่างคนต่างมา กันใหญ่
มันมากๆเลยอ่ะ
สาวโตที่บ้าพายดี
อืม
เทพประธานเงา
ใช่
โตที่บ้ากลับมาเข้า เส้นชัย
ครับคณะกรรมการตัดสินเรือล่องน้ำแดงสา
เป็นไปได้ยังไงฮะเมื่อสักครู่นี้ผ่านหน้าผมเนี่ยนะครับเทพประทานพรเนี่ยนำอยู่
โอ้โห โอ้สนุกสนานจริงๆฮะคู่นี้ชนะนิดเดียวเท่านั้นนะครับรีเพย์เมื่อสักครู่
ครับ
เอาละครับคู่ต่อไปครับก็บอกความมันเหมือนกัน